มาทำบิสกิตกันนะคะวันนี้เพราะว่า คุณมิเชลแล้วก็แม่บุญเนี่ยชอบทานขนมประมาณช่วง 10 โมงเช้าอะนะคะ ตอนนี้ตีเนยอุณหภูมิห้องนะคะ ตีให้มันอ่อนตัว สัดส่วนต่างๆแล้วเดี๋ยวแม่บุญจะบอกอีกทีนะคะ ลงทั่วถึงข้างล่างนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปปาดใช้ไม้พายพลาสติกหรือไม้พายที่มีอยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าเป็นไม้มันจะแข็งนะมันจะไม่ถนัดนะคะ ให้ปาดก้นอ่างอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมา แล้วก็ เริ่มตีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนยนิ่มแล้วนะคะ แม่บุญก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ ปาดก้นอ่างอีกรอบนะคะ เพราะว่ามันไม่ทั่วถึง เราจะต้องคอยช่วยเครื่องนิดนึง เพราะว่าปริมาณที่ทำนี่มันก็ไม่ได้มากนะคะ ก็ช่วยๆเขานิดนึงนะคะ แม่บุญจะหยดกลิ่นวานิลานะคะ ลงไป สักนิดนึงนะคะ อันนี้มันค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่มาก แล้วก็หลังจากนั้นแม่บุญก็จะใส่ อันนี้เป็นในส่วนผสมของ มะพร้าวที่แม่บุญคั่วเอาไว้แล้วนะคะ กับ Walnut บดนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลย จากนั้นเราก็เดินเครื่องนะคะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ ส่วนผสมมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวแม่บุญจะเอาออกมาจากโถแล้วก็เอาไปเข้าตู้เย็นไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ นี่เป็นลักษณะของโดที่ได้นะคะ มันจะเค็มๆมันๆนะแม่บุญชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยแล้วก็ลดน้ำตาลลงด้วยนะคะ จากน้ำตาลที่ใส่ประมาณ 120 แม่บุญใส่แค่ 100 แค่นั้นเอง เพราะว่ามีความรู้สึกว่ามันหวานเกินไป แต่พอลดสัดส่วนลงแล้วมันดีขึ้นค่ะ นี่เป็นโดที่ได้นะคะ เนยมันยังนิ่มอยู่ยังทำอะไรไม่ได้ แม่บุญจะเอาเข้าตู้เย็นไปสักประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ แล้วค่อยเอาออกมาทำเป็นก้อนกลมแล้วก็เอาเข้าเตาอบนะคะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ แป้งโดที่แช่เย็นไว้เนี่ย มันจับตัวค่อนข้างจะแข็งมาก เพราะว่าแม่บุญทิ้งเอาไว้นานเกินไปนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปถีบจักรยานมา เพราะว่าต้องการออกกำลังกาย เพราะว่ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเยอะมาก แล้วก็เลยคิดว่ามันต้องออกกำลังกายนะคะ ไปถีบจักรยานมาไปกลับ 20 กิโล ขาแข้งสั่นไปหมด <laughs> ขำตัวเองเหมือนกัน นี่แม่บุญจะโชว์อะไรให้ดู เมื่อกี้ผ่านบ้านเพื่อนบ้านมา บ้านเขาเนี่ยมีลูกเขาเรียกว่าเซรีสนะคะ ของที่นี่เยอะมาก นี่ยังเก็บมาแบบว่าต้นนะ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งย่อๆเขาก็เก็บได้ เพราะมันดกจัดเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยจะไปฝากคุณยาย เมื่อกี้ไปฝากไป1บ้านละ เหลืออีกบ้านนึง เพราะว่ากินเองก็คงจะไม่หมด เดี๋ยวมันจะเน่าก่อนนะคะ มา เรามาทำกันเลยนะคะ เขาให้ปั้นเป็นก้อนกลมๆ ขนาด1นิ้วนะคะ แต่แม่บุญไม่อยากขี้เกียจปั้น เอาที่ทำไอติมเนี่ยมาทำแบบนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดเขาเนาะ
Too hot.
ทำแบบนี้ไปจนหมดเลยนะคะ อันนี้ถ้าอยากให้กลมนะคะ หลังจากที่ใช้ที่ตักไอศครีมเนี่ยตักมาแล้วเนี่ย ใช้มือนะคะ คลึงให้กลมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในระหว่างที่เขายังไม่อ่อนนุ่มเกินไปแล้วก็คลึงจากนั้นก็กดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวแม่บุญจะไปหาอะไรมากดดีกว่า ได้ผู้ช่วยนะคะ เป็นไม้พาย เอามากด หลังจากนั้นก็เอาอัลมอนด์นะคะ มาโรย ทำแบบนี้ไปให้หมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเอาเข้าเตาอบ ตอนนี้เปิดเตาอบเอาไว้ที่ 220 องศานะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 10-12 นาทีนะคะ ต้องดูเตาอบด้วยนะว่าเตาอบของใครบ้านใครเป็นยังไงนะคะ อาจจะแรงอาจจะไม่แรงไม่เหมือนกัน เตาอบเปิดไว้ที่ 220 แต่เวลาอบลดเหลือลง เวลาเราเปิดเอาขนมเข้าไปแล้วเนี่ย ต้องลดลงเหลือให้เหลือแค่ 200 นะคะ 200 องศาเท่านั้น เดี๋ยวค่อยมากลับมาดูกันตอนอบเสร็จแล้วนะคะ